ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบ Anime Defender Tower Tower Defense และเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มตัวรับเพชรหรือ reroll ก็มีให้คุณได้เลือกใช้และเลือกซื้อกันอีกมากมาย และตัว Tower Tower Defense ต่างๆ ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเราจะมา Evo Aegis กันนะครับผมก็จริงๆเนี่ยผมกะว่าจะทำเป็นสามดาวนะ แต่ว่าสามดาวมันทำไม่ได้นะ ตัวรับอะตัวรับมันมีแค่ดาวเดียวนะครับมันทำสามดาวไม่ได้โอ้จบเลยโคตรจบนะครับ โอเคครับก็เหมือนเดิมครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม stack นะครับอ่าสุ่ม trade reroll นะครับ แล้วก็ Evo แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปโชว์ skill ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็มีโค้ดใหม่มาสองโค้ดนะครับผม หกร้อย เค Likes นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกโค้ดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เจ็ดสิบ เอ็ม Visit นะครับ นี่นะครับ ได้ reroll มาสองอันนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดใหม่ อ่าโอเคครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไป Evo นะครับ ขอสุ่มก่อนนะ ขอสุ่ม trade ก่อนอ่ะ สุ่ม trade ก่อน มีงบ สิบสาม นะครับ เดี๋ยวสุ่มสักสามรอบก่อน โมนาช มาร์คแมนว่ะ โมนาดกี่โมง สุ่ม สุ่ม อุ้ยได้โซล่าว่ะ อุ้ยได้โซล่ามาครับ บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ตีเร็วห้าลบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะบวกอีก ยี่สิบ โซล่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ยังไม่ว้าวเท่าไหร่ ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า เนี่ยกำลังดีนะครับ โอเค เดี๋ยวสุ่ม stack reroll นิดนึง อืม ตอนนี้ก็เป็นดีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสุ่มแบบนี้เลย สุ่มจนกว่าจะได้ Z นะครับ แบบนี้ ไป ไป อุ้ย B ล้วน Z A มาวะ Z ปกติของผมเนี่ย แบบสุ่มแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ Z นะ แต่ว่า แต่ว่าเหมือนอีกีดเนี่ยจะไม่มา โอ้ B ล้วนวะเหมือนอีกีดจะไม่มาเลยนะ Z สักช่องก็ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห ดูไม่ดีเลยครับ อีกีดดูไม่ดีเลย มีสามอันนะครับ ผมใส่หมด B อ่ะ ใส่หมดเลยนะครับ ดูไม่ดี ดูไม่ดี คลิปนี้ดูไม่ดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป อี โว กันก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเรากลับมาสุ่ม trade อีกสิบรอบนะ นี่นะครับ ของผมก็ครบแล้วนะครับ ได้เป็น อีกิส Elite Knife นะครับผม มา อี โว เลย เรียบร้อยครับ ก็ได้ของ restack มาเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่หน่อยสิ ลองใส่ Blessing สักนิดนึง ล็อกไว้ด้วย Blessing Blessing อ้าวอ๋อ ต้องถอดของนี้ก่อน อ่ะ เจ Blessing เท่นะ เออทำไปเล่นเท่นะครับ เดี๋ยวใช้ถั่วเพิ่มเวลให้เขาหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้ตันหรือเปล่า ได้ สี่สิบสี่ เวลนะครับ เดี๋ยวเอาเลย ฟีดเลย โอเค เดี๋ยวรีก่อน รีนี่ก่อนนะครับ เขาให้มาเราก็ใช้น้อย เราก็ใช้น้อย ปึ๊บ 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 อ่ะ B ล้วน อืม สุ่มตั้งนานสรุปวนมาที่ B ล้วนนะครับ อ่า โอเค มา เดี๋ยวเราสุ่ม trade อีกสิบอันกันนะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันยังไม่จ้าบเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกมนี้ผมได้โบนัสนะ โอ้โห เดี๋ยวผม อ่า แจกอะไรดีวะเกมนี้มัน trade ไม่ได้ ไม่มีอะไรแจกแล้วกัน <laughs> ไป ปุ๊บ สวิปหนึ่งครับ วีไวโก้หนึ่งครับ ได้ อี พี ครับ ไวโก้หนึ่งครับ สวิปหนึ่งครับ ไวโก้สอง เฮ้ย มา อี พี แล้ว เล้งสอง สวิปหนึ่ง สรุปจบที่มาร์คแมนครับ สรุปผมจบที่มาร์คแมน ลุงนี้เอาโซล่าไว้ก่อนก็ดีอะใครจะรู้มันจะเกลือขนาดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาตัวเนี่ยเออเก็บคอลเลกชันนิดนึง ได้เพชรเยอะไหมอุ้ยได้ห้าร้อยเพชรเลยนะครับ สุ่มเลยดีกว่าเผื่อ ไออะไรนะอาลูคัสออกนะครับในไลฟ์เอ้ยไม่ใช่ในไลฟ์ในคลิปนี้ไป มากี่โมงครับอาลูคัสไม่มาสักทีนะ ใครได้แล้วบ้างครับตัวรับแบบสุ่มผมยังไม่ได้สักตัวเลย โคตรจะเกลือนะครับ อ่า ตรงนี้ level milestone นี่ ตอนเลเวลห้าห้าได้ไหนได้อีกห้านะครับ จริงๆเนี่ยผมกะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาจัดนะครับ ก็คือแพ็คนี้นะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ Robux หมดครับ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยเอาตัวไปลองกันนะครับว่ามันทำอะไรบ้างอ่ะลืมไปนะเดี๋ยวผมอ่าน passive ก่อนนะว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่ะผม passive แรกนะครับผมก็ตีบอสนะครับ damage จะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Strongest Shadow นะครับผม damage เนี่ยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะตีเร็วขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ immune stun นะครับจะไม่มีทางโดน stun นะครับผมแล้วก็ Shadow Commander damage และระยะนะครับจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา เจ็ดสิบ วินาทีนะครับหลังจากที่เงาเนี่ยเข้ามาในตัวนี้ เข้ามาในระยะของตัวนี้นะครับเงาในที่นี้น่าจะเป็นของซองจินอูหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตัวมันทำอะไรได้นะครับต้องรอดูในเกม แต่ buff ของซองจินอูเนี่ยจะสังเกตว่าเอ้าไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้นะครับจะสังเกตว่านี่ครับถ้าเป็นตัวละครชื่ออีกีเนี่ยมันจะบวกพลังให้กับอีกีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปลองกันดีกว่านะว่าตัวมันโหดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน Infinity ครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็มีเงินพอที่จะวางอีกีแล้วนะครับผมอีกีสามารถวางได้สามตัวนะครับต้องโมนาชยังไงก็ต้อง buff โมนาชนะครับตัวนี้อาจจะเริ่มจากการวางขั้นแรกเลยนะครับท่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอัพขั้นแรกเนี่ยก็บวกพลังโจมตีแล้วก็ระยะนะครับ แต่ยังคงเป็นท่าเดิมอยู่นะครับ นี่ อันนี้ก็เพิ่มทุกอย่างนะครับทั้งสามอย่างเลย ขั้นที่สอง ขั้นที่สามนะ เปลี่ยนท่านะครับ ชื่อว่า Commander Slash นะครับผม เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเนาะ อัพละ อ่า เป็นการตีแบบวงกลมแล้วนะครับ เพิ่มทุกอย่างนะครับผม ขั้นที่สี่ก็ยังเพิ่มทุกอย่างอยู่นะครับ ใช้ passive ได้ยัง passive ใช้ได้เลยนะครับผมวางปุ๊บใช้ได้เลย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ขั้นที่ห้านะผมใช้ เจ็ดพันห้าร้อย เพิ่มทุกอย่างเหมือนกันนะครับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ระยะไม่เพิ่มนะครับ อ่า ก็ตีเร็วอยู่นะสำหรับผม ผมว่าอ๋อ ตีเร็วเพราะผมมี buff ไอ้นี่หรือเปล่า อันนี้มัน อันนี้มันระยะหรือตีเร็วครับ ลืม ตรงนี้เป็นไงบ้าง น่าจะโอเคอยู่คุยให้ผมขั้นที่หกนะครับผมก็มีเปลี่ยนท่านะครับ ชื่อว่า Shadow Fall Slam นะครับไปลองดูว่าเป็นยังไง อ่า ประมาณนี้นะครับ เท่ดี เบสซิ่งก็เท่ครับ ดูดิ ตาฟ้าซะด้วย โคตรเฟี้ยว ขั้นต่อไปใช้หนึ่งหมื่นนะครับ ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวขอเก็บตังค์สักแป๊บ อ่ะ ตังค์พอแล้วนะครับ ขั้นที่เจ็ด ขั้นที่เจ็ดก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ขั้นที่แปดก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมอัพขั้นแปดเลย ขั้นที่เก้านะครับ ก็จะมีท่าเพิ่มขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Shadow's Embrace นะครับ ก็เดี๋ยวรอเงินสักแป๊บ อ่ะ ขั้นที่แปดนะครับ อู้ อู้ตีแบบ เอ โอ อี วงกลมเลยนะครับ โดนทั้ง map โดนทั้งวงเลย ไม่ใช่ทั้ง map โดนทั้งวง อุ้ยโหย โหดนะเนี่ย โหดนะเนี่ย โหดนะ ถือว่าโหดนะ โหดจัดเลยครับ แล้วก็ขั้นต่อไปใช้หมื่นสี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเอาซองกินอูเนี่ยมาวางแถวๆนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันติด buff นะครับ แต่ว่าต้องอัพเป็นขั้นที่แปดด้วยเนาะ ถึงจะติดอ่า requirement นะครับ หรือว่า buff โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอเงินอัพอีกิสก่อนแล้วกัน อ่ะ เงินพอแล้วนะครับ ขั้นที่สิบนะครับ ยังไม่ตันนะครับ ยังอัพต่อได้ ตี เอ โอ อี วงกลมโหดมาก โหดสุดๆครับ เดี๋ยวรอเงินหมื่นหก อ่ะ ตอนนี้เงินพอแล้วนะครับ ขั้นที่สิบเอ็ดไม่รู้ว่าตันหรือยังนะ ตันแล้วนะครับผมตีอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ ถ้ามีโมนาดเนี่ยก็บวกไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์โหดมาก โอ้โห ผมไม่รู้ผมจะเสียกี่บาทนะครับ หรือว่าเสียกี่ reroll นะในการทำอีกีสโมนาดนะครับ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะจัดมาสักหนึ่งร้อย reroll นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับใช่ให้ผมทำคลิปสุ่ม reroll เร็วขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดสมัครสมาชิกให้ผมด้วยละกันนะครับ คนละสามสิบห้าบาท นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่านี้ราคาถูกกว่านี้อาจจะเป็นตอนลดราคาก็สมัครกันได้ เนาะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผม อัพซองกินอูให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันจะติด passive เนี่ย damage จะเพิ่มขนาดไหนนะครับ ตอนนี้มันหนึ่งสี่เก้าเจ็ดนะครับหนึ่งสี่จุดเก้าเจ็ดเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน อ่า ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราอัพกัน อัพซองกินอูนะครับให้ถึงขั้นที่แปดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขั้นที่แปดแล้วนะครับปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกีเนี่ย damage มันยังไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่า passive เนี่ยคือผมต้องเสกตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวพวกนี้ชนค่านะครับ มันถึงจะเพิ่มนะ อ้าวมันเพิ่มเลยเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเงาเงาพวกนี้มันเข้ามาในระยะแล้วนะครับ นี่ ก็ damage นะครับ กับระยะจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้เพียวๆของตัวมันนะครับสองตัวเนี้ยต้องเล่นด้วยกันนะครับยังไงก็ต้องเล่นด้วยกัน เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวนี้ชนแล้วมันตายนะครับ damage อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเราดู แต่มันจะได้ชนหรือเปล่าวะ สิบเจ็ดจุดห้าหกนะตอนนี้ลองดูชนตายอ่านี่ครับเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มเป็นสิบแปดใช่ไหมครับสองตัวนี้ยังไงก็ต้องมีคู่กันนะครับ โหดมากต้องมี ถ้าคุณมีอีกิสอย่างเดียวเนี่ย ไปหาซองจินอูมาครับ ถ้าคุณหาซองมีซองจินอูแล้วเนี่ย หาอีกิสแต่อันนี้ยากหน่อย <laughs> ไอหาซองจินอูเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ แต่หาอีกิสเนี่ยยากมาก นะครับถือว่าเป็นตัว combo ที่ ก็โหดนะ ต่างคนก็ต่างโหดโอ้โหตีสองหมื่นอ่ะ ตีสองหมื่นอ่ะ โคตรแรงอ่ะ ถ้ามีมวลอาหารที่โอ้โหทำเป็นแสนได้ นะครับโอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากที่จะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ก็สวัสดีไปครับผม เย้ อุ้ยโหดว่ะโหดจัดเลย